ครับสวัสดีครับผมได้อยู่ใน ศูนย์ประชุมนานาชาติครับวันนี้มีงานเกี่ยวกับ โอ้โหเยอะแยะนะครับ จะซื้อเบนซ์ที่ไหนก็ได้สามารถดูได้แล้ววันนี้ที่งานที่ศูนย์ฮาลาลนะครับที่ ศูนย์นานาชาติครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีนะศูนย์เบนซ์ขึ้นมาแล้วก็จะมี ซุ้มของมาเลเซียนะครับก็สวยงามมากผลิตภัณฑ์นะครับ โอท็อปของมาเลเซียก็มีเยอะแยะนะครับ ก็สามารถที่จะมา แวะก็ชวนชมชวนชิมนะครับ สามารถที่จะ เป็น แนะนำที่จะสามารถไปเป็น dealer ในการขายสินค้าของมาเลเซียก็ได้จะมีเยอะแยะนะครับ มีเกี่ยวมะม่วงแน่นอนนะครับจะมีสินค้าแกะแยมมะม่วงนะ ประดับประดาครับจัดสวยงามมากกับดอกไม้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับของ รถยนต์ก็มีเยอะนะครับ วันนี้ก็จะมี ของซูซูกิครับก็มาตั้งบูธเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น หลายรุ่นนะครับ จะมี จะเริ่มปิดนะครับอันนี้ มาดูแผงผังนะครับ World นะครับ นะ งานแสดงสินค้าและประเภท และการประชุมสัมมนา นานาชาติด้านฮาลาลนะครับ 2558 นะครับ โอ้ถือว่าโอเคนะครับด้านนี้ อาจจะเป็นสไตล์ของมาเลเซียครับฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ มาเยี่ยมชมได้ ก็สินค้าแต่ละประเทศครับไม่เหมือนกันนะครับ สินค้าประเทศไทยลักษณะแบบนี้นะครับ สิงคโปร์ เวียดนามนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็บรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ เครื่องหมายฮาลาลที่รองรับในต่างประเทศอาเซียนนี่ก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็สามารถ